กบ สอง ร้องอบอบกระนา สาม ไอ้สามตัว ร้องอบอบ หัวกบสองตัว หัวน้ำมันจนกับไฟนู่นนะ นั่นกบ ร้องอบอบกระนา สาม เสียงเขียดร้องจ้า มาเวลาฝนพรำ สี่ นกน้อยบินจร ห้า นกเขาขึ้นคอน หก ก็มาตอนจะกำ ลมทุ่งก็เจอเจอจำ สาวๆอาบน้ำ เจ็ด สาวๆเร่รัดอะไรที่คุณ อ๋อ คุณเหรอ หกเลยนะ หกเลย สาวๆอาบน้ำ ในระดม หกแล้วนะ อย่าขี้ฉ้อกัน อย่าฉ้อ นกกระยาง เจ็ด ยางเดินเหลียวมองจ้องหาปลาตัวโกง แปด เนี่ยนกยางมันหาปลาเลย แปดน้อย ไม่รู้ได้ไม่ได้ก็ดูปลา อ๋อ เหรอ เนี่ยนับผลไปเลย ไอ้ไรนกยางลงหาปลากันนับ กะเจ็ดนะ จ้องหาปลาตัวโกง นั่นปูนับร้อย แปด เนี่ยแม่ปูตั้งร้อยเนี่ยแปดไหนได้ ปูตั้งร้อยเนี่ยแปดไหนเลย ไอ้ไรแล้วกูไม่ตันเลยสมอง นั่นปูนับร้อย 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 108 นั่นตัวหอยโข่งเก้า ร้อยนัว อ๋อ 109 เนี่ยตุ่มปูได้ตับมันกับร้อย ไม่ปู 109 109 วังลำประดอง ชาวยังคงลอยก็ เกี่ยว อย่ามัวที่ อ๋อ ไม่ได้ลองกู เรื่องร้องกาวร้องที่ต้อง มองจะไหวจูจอ นั่นกันไทย นั่นใครยกยอ เดี๋ยว ใช่ แต่ถึงยกยอก็ได้ปลามา ไม่รู้ กูไม่ปักนับเหลาเนี่ย รับไว้พิษเหลา พี่นุ้ยนี่ทำได้หลายอย่าง พี่เท่งก็เก่งไหวพริบปฏิภาณครับ ถ้าว่ามึงร้องเพลงได้ มึงไปอัดแผ่นกันเถอะ กูไม่ใช่ได้แต่เพลง ใช่ หนังก็ได้ พอนี่น่ะหนัง กูเล่นตัวมันควรหนังนี่ เล่นได้เพลง ในลองเล่นหนังเลยสักนิดละ พอได้เล่นสักเกต พอเราไปทำงานไม่ลำบาก ท่านผู้ชมที่เคารพ ก่อนอื่น 9 นิ้วของเราและชาวคณะ สวัสดีครับท่าน 10 นิ้วครับ ไม่พอดีเครื่องเลื่อยกินได้แล้ว 1 นิ้ว คืนนี้มอบความสำราญความชื่นสุข ฉากแรกของนิยาย ที่นี่พระมหานครดินแดนธันวาคม พระมหานครธันวาคมนี้ก็มีองค์สมเด็จราชามกราคม พร้อมด้วยองค์ราชินีกุมภาพันธ์ทรงครองเมือง หลังจากอภิเษกสมรสก็มีฟ้าชายมีนาคมเป็นสักขีพยานรักแล้วก็ฟ้าหญิงเมษายน เป็นผู้น้อง ทั้งสองได้ถูกส่งไปเรียนวิชาอยู่ที่วัดของท่านอาจารย์ฤาษีพุทธปาคม ก็เรียกว่าวัดมิถุนายน เรียนในวิชากรกฎาคมจนจบสาขาสิงหาคม ไปเจอกับบุตรของจอมยักษ์กันยายน มาจากเมืองตุลาคมชื่อว่ายักษ์พฤศจิกายน เสนอนิยายการแสดงเรื่องมนต์รักปฏิทินครับ มันปีเรือนั่งทำไม ขึ้นกับร้อยเห็นหาเนื้อ ไปเที่ยวเล่นหนังหอเล่นหนังนี่ไปเป็นนายหนังไม่เครียด คนที่ไม่เครียดก็บอกว่าเป็นคนที่มีอายุยืน อันจริง คืนนี้พี่น้องท่านผู้ชมที่มานั่งคืนนี้ด้วยความรักกันทั้งปีมาให้กำลังใจนายหนัง หาเนื้อ ด้วยความเป็นห่วงทั้งปี คนเดี๋ยวนี้ก็ไม่มั่วไม่กวน นั่งแลกันเรียบร้อย เราลงไปข้างล่างถ่ายรูปกันอย่างเสีย พี่น้องอยากถ่ายรูปกับนายหนัง ต่อเดียวจบหนังแล้วผมลงไปถ่ายข้างล่าง อย่ารีบกลับนะครับ แควนแควนปันแต่ เด็กเดียวเด็กดีกี่ถ่ายรูปกับนายหนัง ตึงกูกับแกไปเดินไปกินข้าว มันกับแกไปยิงไปถ่ายรูป หาดูเดินตามไปยาน มาตึงเด็กกันตาวิดได้ มาตึงตามกู ตามเพื่อ
อันจะบอดนานเลยไหม
ลูก